ซ้ายลูกซ้ายออกขวา อ่ะซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เอาซ้ายนะครับวิทยายุทธ มาเพ่มาวนขวา เอาซ้ายมา ขวา ซ้ายโอ้โห ขวาเอาวางวางวาง เอากินไปเลยลูกเอานะครับ โอ้มีแดดนะครับเดี๋ยวจะย้ายก่อน เอาเพลงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งกินกันลูกนั่งกิน นั่งลงดินั่งลงดิ ครับอันนี้จะเป็นข้าวนะครับข้างในนะครับผม นี่นะครับ จะเป็นข้าวนะครับผม นี่ข้าวนะครับ แล้วก็จะมีกล้วยนะครับ มีข้าวโพดนะครับผม โอ้โห วันนี้ไม่กินแข่งกับใครครับกินอยู่เชือกเดียวนะครับผม โอ้โห เอา นี่ข้าวนะครับผมโอ้ มีฟักทองด้วยฟักหม่นด้วยนะครับ ต้นกล้วยนะครับผม นี่ โอ้โหมีหกบ้างนะครับผม เอา สงสัยจะอร่อยมากนะดู กินข้าวนะอันนี้เต็ม ถังนี้เลยนะครับผม กระมังนะฮะ เต็มเลยนะครับ นี่ ดูฮะ คงอร่อยมากนะครับดูการกินก็ ดูเลยครับมีเสียงด้วยนะ หาเลยหาข้าวโพด หาข้าวโพดกิน อร่อยมากเลยนะ คงจะอร่อยน่าดูเลยนะครับ กินข้าวคงจะแซ่บมากเลยนะครับแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม หมดแล้วมั้งเนี่ย นี่ ดูการกินฮะ ยังมีข้าวอยู่นะครับ โอ้รอบนี้กินนานนะครับแม่แม่ มีดูดนะครับดูดข้าว ข้าวติดขอบนะฮะ <laughs> ใช่ หมดหรือยัง กินหมดนะครับมันจะเป็น ต้นกล้วยนะครับแล้วก็ ดำๆนี่จะเป็นมะขามนะครับวิตามินนะครับผม ฟักทองนี่ไม่กินเลยนะ สีเหลืองๆจะเป็นฟักทองนะครับ หมดแล้วนะครับผมนี่ อยาก ยังหาในถังอยู่ ลูก บนสูง บ๊ายบายก่อน บนเพะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย FC หน่อย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายดิ ตีงง ตีงง บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเคครับ ขอบคุณครับหน่อยเร็ว เสียง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดไลค์แชร์ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เพะมา บน บนสูง บน เพะมา บน บน กวง บน กวง บน บ๊ายบาย บน บ๊ายบาย กวง บน กวง บน กวง กวง บน กวง บน กวง กวง บน กวง กวง โอเคครับ